พี่หยอด พี่หยอดเลี้ยงน้องเหรอลูกเหรอ นะแผลก็จะหายดีแล้ว พี่หยอด พี่หยอดเลี้ยงน้องเหรอลูกเหรอเข้ามาอยู่กับน้องยังไงเนี่ยโอ้ ป่อง ยังไงลูกทำไมคาบลูกออกจากตะกร้ามาไว้ ดู ดูครับทุกคนเข้าพากันเข้ากรง เนี่ย อ่ะอันนี้พี่ใหญ่ ไอ้นางแม่ไอ้นางไอ้อะไรนะทำอะไรอีกป้องโอ้ยลูกคาบนมอยู่นะ โอ้ยเอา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  โอ้ยเมษา หนูเมษา ทำไมลูกเลี้ยงน้องอะลูกเออ โอ้ย เออเอาเมษาเอ้ย ยังไงกันเนี่ย <laughs> ตอบ ตอบพ่อหน่อยลูกยังไงกันลูก <laughs> เออเอาตายเอาเอานางเมษา เมษาฉัน แย่แล้ว ป้องดูลูกหน่อยสินะอะอะไรนะ เออ พี่หยอดพี่หยอดเลี้ยงน้องลูกเออ โอ้พี่หยอดเขาไปเลี้ยงน้องพาน้องเข้ากรงลูกเออ โอ้ย <laughs> เออโอ้ย ตายแล้ว หัวเราะดี ลูกร้องแล้วน่ะอะไรเรา ยังยังไม่ถึงเวลาป้อนนมอีกแป๊บนึง เอ้ยป่อง เลี้ยงไปลูกเอ้ยนมก็ไม่มี นมก็ไม่มีให้ลูกกินนมแห้งหมดบอกละอายุเยอะแล้วอย่ามีลูก <laughs> อย่าไปนอนทับน้องนะลูก <laughs> เอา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 เดี๋ยวก็ทับน้องลูกเอ้ย โอ้ยพี่หยอดเอ้ย พี่หยอดทับน้องนะลูก ตัว แล้วน้องแบนไงพอดี เอ้ยโอ้ย ตายแล้ว อะไรกันเนี่ยพานเข้ากรุง ดูทุกคน อ่ะนั่งก็ดูดใหญ่ดูดลมมาลูกเออ เมษาดูดลมและดูดคาบและคาบทั้งคืนนม นมมีแม่ก็ไม่มี ป่องเอ้ยมีลูกมายังไงไม่มีนมให้ลูกกินเนี่ย ไม่ใช่ลูกป่องและลูกแพะ มันกินนมแพะ ไอเราก็ไม่เคยนะไอเลี้ยงลูกแมวแล้วต้องมากินนมแพะตั้งแต่ยังไม่ลืมตาตั้งแต่วันแรก ตั้งแต่วันแรกที่คลอดมา ใครมีประสบการณ์ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ เออ อ่ะ เลี้ยงน้องยังไงลูกทำไมไม่หันหน้าหาน้องอ่ะ อ่านหลังให้น้องไงอ่ะ
หนูกะจะทับมันให้แบนพ่อ
โอ้ยไปทับน้องเลยลูก เกิดก็ลำบาก กว่าจะเกิดได้สามชั่วโมงเศษๆกว่าจะออกจากท้องแม่ได้ เกิดมาแม่ก็ไม่มีนมให้กินอีก
นะ
เออ กรรมเมษาเอ้ย
หนูกะจะทับน้องให้แบนเลย
<laughs> อย่าไปทับมันลูกเอ้ย ปล่อยมันไปเถอะ อ่ะ ยังไงป่องเอ้ย เอาเอาเอาจะกอดลูกตัวโตหรือจะกอดลูกตัวเล็ก หรือจะยังไง ไอ้ลูกตัวเล็กกับ
แบนแล้ว
ตายนี่แบนแล้วหายใจไม่ออกกันพอดี <laughs> ตาย เอ้ย เมษา เอ้ย น้องหายใจไม่ออกลูกเอ้ย
แบนแล้ว
นี่เคลียร์พ่อแม่ลูก ขอมือขอมือ โอ้ยหาว เอ้ย ยังไงเนาะ
แบนแล้วนะลูกเนาะ
น้องปีนละ น้องปีนนะลูก โอ้
โอ้ยปองเอา
อะ ป้องไงอย่างนั้นเรา โอ้ย ตายแล้ว โอ้ทุกคนดูครับ ดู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 มันดูมันทำ โอ้ย และไอ้ลูกตัวเล็กจะกินนมยังไงอะนะ มันก็ไม่มีน้ำนมให้กินหรอกว่า เออ ก็ให้มันคาบมาสิลูกเอ้ย
หยอดออก
<laughs> หยอดบอกอะไรวะ
อะไรเนี่ย เปิดประตูเปิดออกไปให้มันพับไปทางนู้นไหม
เออ <laughs> โอ้ย ตายตาย เอาเอา เอาเอ้ย เอาแล้วเมษาไปไหนแล้วนะ เมษาไปไหนแล้วลูก เมษาเข้ารูไปเลย ลงร่องไม่เรียบร้อย อะไรกันเนี่ย จะมารักพี่หยอดไอตอนนี้เนี่ย
พากันเข้า
เอ้ย เอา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 ที่สบายใจลูกเอ้ย เอาครับ ทุกคน
ฝากติดตาม
ครับเด็กความน่ารักให้ดู ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ